โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกม Battle Cat นะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวแมวกาชานะฮะเซต Tales of Nekoluga นั่นเองนะฮะหรืออีกที่หลายคนเรียกว่าเเมวเปรตนั่นเองนะฮะก็บอกก่อนเลยว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะจะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นที่ต่างนะฮะสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับในกาชาเซตนี้นะฮะก็จะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่ ตีไกลนั่นเองนะฮะแต่ละตัวนี่ก็จะตีไกลทั้งนั้นเลยแล้วก็มีการเคลื่อนที่ที่ช้านะฮะจึงทำให้เหมาะสำหรับเป็นตัวตั้งรับอย่างมากเลยนะฮะ สำหรับกาชาเซตนี้ก็จะเป็นสายตั้งรับนั่นเอง สามารถเล่นในด่านบอสนี่บอกได้เลยว่าเป็นตัวตั้งรับแล้ว มีโอกาสชนะสูงนะฮะสำหรับกาชาเซตนี้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้สุ่มเป็น ตัวแรกนะฮะยูเบอร์ตัวแรกของเกมนะฮะไม่ควรสุ่มเลยสำหรับใครที่ไม่มียูเบอร์ก็อย่าไปสุ่มเซตนี้นะฮะผมแนะนำเลย เนื่องจากกาชาเซตนี้นะมีตัวทำ damage ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะฮะ ส่วนใหญ่จะไปเน้นที่การป้องกันซะมากกว่านะฮะโอเคมาดูที่ตัวแรกกันเลยนะฮะ โอเคตัวแรกนะฮะเนโกรุก้านั่นเองสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ดีพอสมควรเลย นะฮะมี skill ที่ knock back นะฮะสำหรับทุกท่าเลยยกเว้น missile นั่นเองนะฮะเป็น area attack นะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ในด่านบอสนี่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเนื่องจากร่างที่3นะฮะจะมี freeze ไว้ด้วยนะฮะโจมตีผลักแล้วก็แช่แข็งนะฮะทำให้เรามีโอกาส ที่จะตั้งตัวได้ทันนะฮะ แต่สำหรับตัวนี้นะฮะ damage ก็พึ่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเพราะว่า เจ้าตัวนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่recharge ค่อนข้างนานนะฮะกว่าจะตีทีนี่ก็รอหลายวินาทีเลยพอสมควรนะฮะโอเคเรามาดูต่อกันที่ตัวที่2นะฮะอาซิลูก้านั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยมี damage นะฮะ ถ้าใครสุ่มกาชานะฮะได้ยูเบอร์ตัวนี้เป็นตัวแรกบอกได้เลยว่าคุณโคตรสวยนะฮะ นะครับเพราะว่าตัวนี้นะฮะไม่ค่อยมี damage เลยนะฮะสำหรับต้นเกมแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เคลื่อนที่ช้ามากนะฮะทำให้จบเกมได้ช้านั่นเองนะฮะแต่ก็มี skill นะฮะที่ดีพอสมควรเลยนะฮะก็คือ slow นะฮะสำหรับทุกท่านเลยนั่นเองนะฮะไม่เว้นแม้แต่ missile แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตีไกลที่สุดในเซตนี้แล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ เหมาะสำหรับตั้งรับ combo กับเจ้า อัลตร้าแรนเพสแลนจริงๆนะฮะ เขามาคู่กันจริงๆนะฮะสองตัวนี้ ก็ slow นะฮะแล้วก็ให้ อัลตร้าแรนนะฮะผลักนะฮะเป็นไง combo กัน ก็ทำให้บอสนี่โอกาสโจมตีเราได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับตั้งรับจริงๆสำหรับเซตนี้มาดูที่ตัวต่อมาเลยนะฮะเทโครุก้านั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่มี damage ค่อนข้างสูงแต่ว่าโจมตีแค่ single attack นั่นเองนะฮะเป็นตัวที่ ผมเลิกใช้เลยอะเพราะว่ามันชอบไปตีพวกลูกกระจอกอะไม่ยอมตีบอส ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มี damage แต่ว่าต้องพึ่งทีมหน่อยนะฮะในการเคลียร์พวกลูกกระจอก แล้วก็ให้เทโคลูก้านะ จัดการบอสนั่นเองนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่พึ่งทีมแล้วก็พึ่งโชคด้วยพอสมควรนะ เพราะว่ามันจะโจมตีตัวไหนแล้วก็ไม่ทราบได้ <laughs> โอเคมาดูที่ตัวร่างที่2นะฮะเป็น critical นั่นเองนะฮะสำหรับเจ้า skill นี้มีโอกาส ตี cri นะฮะ 10% นั่นเองนะฮะแล้วก็ในร่างที่3นะลูฟาแลนด์นะฮะคล้ายๆกับลูฟี่เลยเนาะ โอเคมีอัตรา cri อยู่ที่ 20%นั่นเองนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าหน้าสั้นนะฮะบอสนี่โดนเจ้าตัวนี้ตีไปก็บอกได้เลยว่าจุกๆนั่นเอง โอเคมาที่ตัวต่อมานะฮะ บาลาลูก้านั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ combo คู่กับ 2 ตัวนี้ได้เลยนะฮะ สำหรับร่างที่2นะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็มี skill Freeze นั่นเองนะสำหรับทุกธาตุเลยนั่นเองนะฮะเป็น Area Attack สำหรับเจ้าตัวนี้ก็บอกเลยว่าโจมตีค่อนข้างไกลเลยนะฮะแต่ว่า damage นี่ค่อนข้างเบานั่นเองนะฮะเหมาะสำหรับไว้ตั้งรับนั่นเอง ก็ไม่แนะนำให้ตัวแรกผมคิดเลยนะฮะ ถ้าคุณมีเจ้าตัวนี้ตัวแรกนะครับบอกเลยว่า damage คุณไม่ค่อยมีเลย โอเคมาที่ตัวต่อมา โอเคลืมบอกเลยสำหรับร่างที่ 3 นั่นเองนะก็จะมี skill เพิ่มมาอยู่ตรงที่ Weaken นะฮะ 100%ที่จะทำให้ศัตรูนะฮะโจมตีเบาลงนะ 50% เลยนั่นเองนะฮะถือว่าค่อนข้างดีเลย สำหรับร่างที่ 3 นะครับ combo กับ 2 ตัวนี้ได้ดีเลย โอเคมาที่ตัวต่อมาโทกิรุก้านั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ทำ damage ได้นะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมี skill อยู่ตรงที่ป้องกัน Shock Wave นะฮะ ไม่รับผลจาก Shock Wave นั่นเองนะฮะแล้วก็ Survive นะฮะทำให้มีโอกาสที่เราโดนโจมตีถึงตายนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวนี้จะไม่ตายนะฮะจะเหลือเลือดเพียง 1% นั่นเองนะฮะแล้วก็ Strength นะฮะเมื่อ เลือดต่ำกว่าเกณฑ์นะทำให้เจ้าตัวนี้ตีแรงขึ้น 2 เท่านั่นเองนะฮะบอกเลยว่า ถ้าตัวนี้นะฮะ โดนตีเสร็จปุ๊บนะฮะ แล้วก็ติด skill Strength นะฮะ การโจมตีแรงพอๆกันกับลูฟันแลนด์ได้เลยนะฮะ แถมยังเป็น Area Attack อีก แต่ก็จะมีข้อเสียอยู่ตรงที่เจ้าตัวนี้นะฮะเป็นสายตั้งรับ ทำให้โจมตีค่อนข้างช้านะกว่าจะง้างทีนะบอกเลยว่ารอไปชาติหน้าทุยไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะ <laughs> สำหรับร่างที่3นะฮะก็จะไม่มีอะไรนะฮะก็จะคล้ายๆเดิม แต่ตรงที่ skill Strength นะฮะจะติด เมื่อเลือดเหลือ 99% นะครับบอกเลยว่าโดนสกิดนิดเดียวนะฮะ เจ้า skill Strength ก็ติดแล้วนะฮะทำให้โจมตีแรงขึ้นนะฮะ ก็อาจจะเป็น combo ได้นะครับ แบบว่ามีเอาตัวนี้ไปแทงนะฮะพอมันโจมตีครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บ โดยโจมตีเสร็จปุ๊บติด skill Survive นะฮะ แล้วก็ติด skill Strength ไปด้วยในตัวนะฮะทำให้โจมตีแรงยิ่งขึ้นนะฮะ อย่างเช่น ปล่อยให้เจ้าตัวนี้โดนโจมตีสักดอกหนึ่งนะฮะมันก็โจมตีแรงแล้ว โอเคมาที่ตัวต่อมานะสำหรับเจ้าตัวนี้พาพารุก้านั่นเองนะ มี skill อยู่ตรงที่ curse 100%นั่นเองนะ ต่อทุกธาตุยกเว้น Mithril นั่นเองนะทำให้ติดสถานะใบ้นะฮะไม่สามารถใช้บาง skill ได้นะฮะ อย่างเช่น Freeze Knockback อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งสังเกตเลยผมอัพเวลน้อยมากเลยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ เนื่องจากโจมตีค่อนข้างใกล้นะฮะ ถ้าเทียบกับหลาย ๆ ตัวนะฮะ แถมยังติด skill curse ไม่กี่วิด้วยนะฮะ เพียงแค่ 4 วิเอง ก็เป็นอีกสาเหตุเลยที่ผมไม่ค่อยได้อัพนะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะทำ damage ได้นะฮะ ก็ damage พอๆกันกับ พาซิแลนนะฮะที่ยังไม่ติด skill Strength เลยนะฮะโอเคแล้วนี่คือทั้งหมดที่ผมมีนะฮะสำหรับตัวต่อมานะฮะที่ผมยังไม่มีก็คือคูบิลูก้าเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ damage น้อยมาก น้อยเกือบ น้อยที่สุดในทุกตัวนะฮะในเซตนี้ก็จะมี skill อยู่ตรงที่ cri นะฮะ100%เลย แล้วก็Shock Wave นะเวล8อ่ะ บอกได้เลยว่าโคตรไกลนะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้กวาดปิทิวได้ดีสุดๆเลยนะฮะแต่ว่า ต้นเกมนี่บอกได้เลยไม่มี damage นะฮะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้กำจัดมิทิวได้ดี แต่ว่าพอใช้กับ พวกธรรมดานะฮะพวกสีแดงสีอะไรนะฮะบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ damage น้อยมากนะฮะ โอเคมาดูที่ตัวต่อมาเลยฮะ โนบิรุก้าเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ เพราะว่ามี skill กันเกือบทุกอย่างเลยนั่นเองนะฮะแถม long range อีกต่างหากโจมตีไกลแถมติด curse ด้วยนะฮะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าฮะบ๊ายบายครับผม